ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Apex Motion วันนี้ เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถออฟโรดขนาดกระทัดรัดที่กำลังสร้างกระแสความตื่นเต้นไปทั่วทุกที่ที่มันไป นั่นคือ Suzuki Jimny Pickup รถกระบะอเนกประสงค์ ที่ดัดแปลงมาจาก Jimny รุ่นไอคอนิกที่เรารู้จักกันดีเพิ่มความสามารถด้านการใช้งานเข้าไปแต่ยังคงความดุดัน และจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย เอาไว้ครบถ้วนไม่ว่าคุณจะมองหารถไลฟ์สไตล์รถออฟโรดสำหรับวันหยุด หรือเพียงแค่ต้องการรถที่สะดุดตาไม่ซ้ำใคร Jimny Pickup คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน มาเริ่มกันที่การออกแบบภายนอกของ Jimny Pickup ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งตั้งแต่แรกเห็นเส้นสายทรงเหลี่ยมคือการอ้างอิงถึงรถออฟโรดยุคเก่าในขณะที่สีเขียว ด้านสไตล์กองทัพจับคู่กับล้ออัลลอยสีบรอนซ์ช่วยเสริมความบึกบึน front bar และกันชนเหล็กทรงออฟโรดเพิ่มความดุดันไฟหน้าทรงกลม พร้อมไฟเลดแบบ Daytime Running Light และฝากระโปรงหน้าที่มีเส้นสายเข้มขรึมช่วยเพิ่มคาแรคเตอร์ มุมมองด้านข้างโดดเด่นด้วยซุ้มล้อขยายและยางออฟโรดเส้นใหญ่ที่พร้อมลุยทุกสภาพถนนด้านท้ายยังคงความเรียบง่ายพร้อมโลโก้ซูซูกิที่ประทับชัดเจนบนฝาท้าย และป้ายจิมนีที่กันชนเรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความคลาสสิกและความทันสมัย ภายในห้องโดยสารเน้นความเรียบง่าย และใช้งานจริงซูซูกิออกแบบคอนโซลหน้าให้สะอาดตา และใช้งานสะดวกติดตั้งหน้าจอ LCD Infotainment ตรงกลางรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนมาวัดความเร็ว และรอบเครื่องอ่านค่าได้ชัดเจน วัสดุที่ใช้ทนทานต่อการใช้งานหนักเบาะนั่งให้ความสบายพอเหมาะสำหรับการเดินทางไกล และยังมีความกระชับเพื่อควบคุมรถได้ดีตำแหน่งคันเกียร์และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อถูกจัดวางอย่างลงตัวพวงมาลัยจับถนัดมือช่วยให้ทั้งการขับในเมือง และการลุยออฟโรดทำได้อย่างมั่นใจห้องโดยสารอาจไม่หรูหราเกินจำเป็น แต่เน้นความคุ้มค่าและความทนทานเป็นหลัก ด้านสมรรถนะซูซูกิจิมนี่พิคัพมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร ให้กำลังประมาณ 100 แรงม้า และแรงบิด 130 นิวตันเมตร แม้ตัวเลขอาจไม่สูงมาก แต่ด้วยโครงสร้างตัวรถที่เบาและฐานล้อสั้นทำให้คล่องตัวสุดๆ ทั้งบนถนนเรียบ และเส้นทางทุรกันดารจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นจุดเด่นที่สุดคือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Allgrip Pro พร้อมเกียร์ Low Range ที่ช่วยให้ขึ้นทางชันลุยโคลน หรือวิ่งบนเส้นทางหินได้อย่างมั่นใจระยะความสูงใต้ท้องรถ และมุมปะทะต่างๆ ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการลุยจริง แม้จิมนี่พิคัพจะไม่ใช่รถที่สร้างมาเพื่อความเร็ว แต่ก็ทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพียงพอสำหรับวิ่งบนทางหลวง และถนนสายหลักสิ่งที่มันมอบให้มากกว่าความเร็วคือความมั่นคงการควบคุมที่แม่นยำ และความมั่นใจเมื่อต้องเจอสภาพถนนที่คาดเดาไม่ได้ ในเรื่องของราคา Suzuki Jimny Pickup ถือว่าอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับรถออฟโรดจริงจังรุ่นอื่น ๆ มอบความคุ้มค่าที่เหนือชั้นทั้งด้านสมรรถนะ ความอเนกประสงค์ และดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ สรุปแล้ว Suzuki Jimny Pickup ไม่ได้เป็นเพียงรถแต่คือสัญลักษณ์ของไลฟ์สไตล์ที่อิสระมันผสมผสานดีไซน์ที่แข็งแกร่งสมรรถนะที่ไว้ใจได้ และการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัวสำหรับใครที่หลงใหลการผจญภัย และมองหารถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคันนี้ควรอยู่ในลิสต์ของคุณแน่นอนขอบคุณที่รับชมครับ